สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจำได้บ่นี่คือข้าวญี่ปุ่น ที่ยายแก้วเคยปลูกอะค่ะ ที่ปลูกต้นหนึ่งต้นหนึ่งอะค่ะ นี่ค่ะ ปลูกเอาไว้ ผู้ใดอยากได้ข้าวญี่ปุ่น เดี๋ยวสิปลูกไว้ ปลูกไว้เพื่อเพเพื่อนๆ นี่ลองปลูกค่ะลองปลูกใส่กระถางเดี๋ยวสิไปปลูกอยู่หน้าค่ะพี่น้อง แต่กลับไปบ้านเดี๋ยวสิไปปลูก อันนี้ทดลองปลูกค่ะพี่น้อง นี่ปลูกต้นหนึ่งต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ปลูกต้นหนึ่งแล้วค่ะนี่กอหนึ่งปลูกใส่กระถาง อันนี้รู้สึกว่ากำลังอมท้องแล้วค่ะ ตั้งท้องแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย ข้าวญี่ปุ่นตั้งท้องแล้วกลมแล้วค่ะ กลมแล้ว นี่ทดลองปลูกค่ะพี่น้อง ข้าวญี่ปุ่น ต้นงามอยู่ค่ะ ปลูกใส่กระถางค่ะพี่น้อง ปลูกใส่กระถาง ต้นอันนี้ก็สิเอาไป อันนี้เพาะเอาไว้เดี๋ยวกลับไปอยู่บ้านเดี๋ยวสิเอาไปเลี้ยงอันนะเลี้ยงกุ้ง มันปลูกง่ายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็แม่นค่ะนี่ โอ้ อันนี้ อันนี้กระถางหนึ่งค่ะ อันนี้ก็ปลูกต้นเดียวคือกัน อันนี้แหน่ แหน่ ปลูกต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ปลูกทดลองในกระถางค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็แม่นค่ะ ปลูกต้นหนึ่ง บ่ได้ให้ปุ๋ยหยังเด้อค่ะนี่เด้อ ต้นเขางาม งามอยู่ค่ะ นี่กอหนึ่ง กอหนึ่งกอหนึ่งค่ะพี่น้อง เอาใหม่ออกก่อน อันนี้เขาเรียกว่าน เขาบอกว่าว่านเศรษฐีค่ะพี่น้อง คนที่เขาให้มาแต่บ่ฮู้ว่ามันว่านอิหยังกันแน่ มันก็เป็นไม้มงคลคือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าท่านได้มีดอกค่ะ ดอกสิเป็นสีขาวค่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเรียกอิหยัง แต่ว่าเขาคนที่เอามาให้เขาบอกว่าว่านเศรษฐี เดี๋ยวถ้าเบิ่งดอกมันเด้อค่ะเด้อ ดอกสิเป็นสีขาวงาม กฐินริมรั้วค่ะ กฐินริมรั้ว เสียงนกกาเหว่าฮ้อง ตามเพื่อน นี่เขาค่ะ เขา เขาญี่ปุ่น เขาญี่ปุ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้นงามอยู่ค่ะ จะให้เบิ่งต้น สายยางรดน้ำแล้วค่ะ ต้นสูงอยู่ค่ะ สูงอยู่ ซ้ำหน้าเอิกเพิ่นละค่ะ เขาญี่ปุ่น ข้าวญี่ปุ่นค่ะพี่น้อง ปลูกทดลองเบิ่งเป็นจั่งใดนี่กำลังอุ้มท้องนะคะพี่น้อง สามเดือนแล้วปลูกตอนช่วงไหนช่วงปีใหม่ค่ะก่อนปีใหม่ หลังปีใหม่เนี่ยมาถึงก่อนปีใหม่เขาบอกว่าสามเดือน นี่เดือนใดแล้วบ่เนี่ย กำลังอุ้มท้องค่ะพี่น้อง จำบ่ได้แต่เขาบอกว่าสามเดือนข้าวญี่ปุ่น ทดลองปลูกค่ะพี่น้อง ถ้ามันได้ผลดีจะไปปลูกอยู่นาค่ะทดลองไว้หลายๆอย่าง ทดลองเบิ่ง ขอบคุณค่ะที่มารับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ